อ่ะคุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
ในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube อ่ะยังไม่ทันไร เชิญสายแรกเลย
มีสายแล้ว อ้าว สายหลุด
<laughs> หลุดไปแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโทรมาใหม่
<laughs> สายหลุดไม่เป็นไรโทรมาใหม่นะจ๊ะ
นะคะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งนะคะแฟนคลับอาจารย์มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
หกเจ็ดหกหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆนะครับที่จะส่งไลน์สามารถส่งได้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเบอร์จะแจ้งให้ทราบเพราะ
ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรออาจารย์
พรุ่งนี้เนี่ยจะเคลียร์ให้หมดเลยเพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมว่าง
อืม ถือฤกษ์งามยามดีอะไรหรือเปล่า
ว่างผมจะเออเพราะ เดี๋ยวจะไปเดอะมอลล์นะครับไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> มันไม่ว่างไงเดี๋ยวงานชนงานคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ายังใส่เสื้อตัวเดิมตัวเมื่อคืนอยู่เลย <laughs> พูดแบบไม่อายจริงๆสวัสดีครับ
อ้าว สายเข้าเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผม
ผมอยากทราบว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนเจ้าหามปี สองพันห้าร้อย ไม่มีหูครับ ไม่มีห่วงหรอครับ มีไหมครับ
อืม
ไม่มีครับส่วนใหญ่จะมีหูในตัวหมดนะครับนอกจากว่านอกจาก
ไม่ใช่ครับไอ้ห่วงห่วงห้อยอะไรครับ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่มีห่วง
อืม
อยู่ในตัวนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีห่วงนี่อาจจะเป็น
ก็ผมก็มีห่วงครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งเก๊
อืม
อ่าไอตัวที่ไม่มีห่วงแล้วก็มีกรอบมีกรอบทองแดงเคลือบอยู่อันนั้นนะเก๊แน่นอนหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเอาพระแท้ไปเลี่ยมทองเสร็จแล้วเนี่ยสมัยก่อนร้านทองมันตัดหูทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไปได้
อ่า
อ่า
อันนี้พระไม่ได้ใช้เลยครับ
ต้องส่งรูปมานะครับมีเก๊กับแท้นะพี่นะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะมี
เออเดี๋ยวนะครับ
อ่ะเชิญค่ะ
อาจารย์ครับ ขอถามหน่อยครับ
จ้ะ
หลวงพ่อเกษม รุ่นนี่ครับ มีราคาครับ เหรียญเจ้าสัวครับ
พ่อเกษมเจ้าสัวยังอยู่ถ้าเป็นนวะเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยพันนะครับแต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยหลายๆนวะเงินอย่างเงี้ยหลายๆพันจนถ้าเงินก็ถึงหมื่นนะครับ
ครับเหรียญเหรียญเงินลงลงเขามีลงลงเออเขาเรียกอะไรครับดำๆด้วยครับ
ลงยาเหรอ
เนี่ยเจ้าสัว
มีราคาไหมครับ
เจ้าสัวมันไม่มีลงยามั่ง
มันมันไม่ลงยาครับคล้ายๆลงดำๆนะครับ
นวะเหรอ
ลงถมเหรอ
เผาไฟครับ
อ๋อ
ลงถมเหรอ
ครับ มันมีพร้อมกล่องนะครับ
แม่เดี๋ยวเข้าใจไม่ตรงกันพี่ถ่ายรูปส่งมามาไลน์ผมดีกว่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ดีกว่า
ครับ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  ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอ่ะมีคำถามจาก
ครับ
เอส เอ็ม เอส ค่ะ หลวงปู่หลิวเหรียญนายพล
อืม
คณะศิษย์สร้างถวายปี สามเจ็ด เนื้อนวะราคาอาจารย์
เหรียญนายพลศิษย์สร้างถวายเนื้อนวะน่าจะอยู่พันกลางจนถึงหมื่นนะครับ
พันกลางจนถึงหมื่นนะคะ
อ่าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับอืม
อ่า นะ ไม่เป็นไรค่ะ อ่า มีเพื่อนๆนะคะ ก็ทักทายอาจารย์เยอะแยะเลยค่ะ
อืม
คุณพี่สง่าก็มาแล้ว คุณอำพรเกตพงศ์ก็มานะคะ
อืม
ท่านพี่พันตำรวจโทอัครวินวราคำก็มาเหมือนเดิม คุณพี่กิมจิ
อืม
คุณพี่วรวรรณมาหมดเลยนะคะ อ่า นะคะ อ่า สายต่อไปเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เออรบกวนถาม พระ วัดชำป่างามนะ ใส่ถึงเช้าพศ สองสี่แปดสามเล่มนี้นะครับ
วัดอะไรนะอีกอีกอีกรอบสิครับ
วัด ชำป่างามเลย
อ๋อซัมปะงาม
ครับ
สภาพเท่าไหร่นะ
สวยกริบครับ แต่พศลึกพศสองสี่แปดสามครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นเหรียญเงินเนี่ยอยู่หลักแสนนะครับ
อืม
เงินลงยาหลายหลายแสนจนถึงล้านนะครับ
ครับอันนี้เป็นทองแดงครับ
เป็นทองแดงก็เอามาดูครับยืนพื้นให้ห้าแสนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ คือผมดูแล้วเก่า
อืม
สนิมทองแดงขึ้นเขียวกรุหมด
อืม
ผิวเปิดนิดเดียว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เอามาดูครับเอามาดูถ้าแท้ผมซื้อห้าแสน
อืม
ครับ
ครับ
สวยหลวงพ่อคงอ่ะ
ครับผม ฮะ
หลวงพ่อคง
หลวงพ่อคงคือชื่อหลวงพ่อคงสุวรรณะ
อ่าครับครับเอามาดูเอามาดูผมซื้อห้าแสนนะครับถ้าเป็นทองแดง
วัดป่าวัดคำป่างามอะไรเงี้ย
ครับครับถ้าเป็นทองแดงห้าแสนเอามาดู
ฉะเชิงเทราสองสี่สองสี่แปดสามครับ
ค่ะ
อ่าครับครับ
มีหลายองค์อยู่อยากเอาไปให้อาจารย์ดูอยู่แต่ไปไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์
อ๋อได้ได้
อ๋อ
มีหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมก็มี
ครับ ได้ได้
แล้วก็หลวงพ่อกันหลวงพ่อกันสองสี่หกเก้าก็มี หลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ก็มี
อ่าครับ
คุณพี่อยู่
อืม
แล้ว
จังหวัดอะไร
มีเยอะจัง
ก็พระครูพระครู พระครู เนื้อเงินลงยาพระ วัดท่ากระเบือพระครูลุง
อ๋อ ครับครับ
อ่า
ครับมีอยู่ครับ
ครับ
ค่ะคุณ
สองสี่แปดสี่ครับ
ผม
อ่า
ผมเป็นอัมพฤกษ์ไปไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
เคยไปหาอาจารย์อยู่ครับตอนที่อยู่กับอาจารย์ลักษณ์
ครับ ได้ได้ได้ครับ
อ่า
ตอนนี้มาป่วยหลายปีแล้วไปไม่ได้
อืมได้ได้
อ๋
จะให้
ครับ
อ
คุณ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้คนเขา
อ่ะ
ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้อาจารย์ดู
ครับผม จ้ะได้จ้ะอ่ะทีมงานขอไลน์
เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยว
ขอไลน์หน่อยขอเบอร์โทรศัพท์โทรกลับด้วยก็แล้วกันเนาะ
หน่อยอืม นะ
ดีกว่า
จ้ะ
นะคะ
ครับเดี๋ยวผมบอกให้นะ
ค่ะนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวหลังไมค์นะคะ
อ่ะทีมงานขึ้นเบอร์ไลน์ไว้หน่อยนะครับใครจดไม่ทันก็เอามือถือเนี่ยถ่ายรูปไว้เลย
นะคะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปไว้นะ คะ
อาร์ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า นะครับง่ายๆส่งรูปมามีคำตอบให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
มีราคาให้อ่าพี่เปิดราคามาเปี้ยผมก็สวนราคาไปปั๊บเลย
อืม นะคะขอดูก่อน อืม <laughs> ขอดูก่อนสภาพเป็นยังไงด้วยจริงหรือเปล่า
<laughs> ขอดูก่อนอื
นะคะอ่ะ
ม
เมื่อสักครู่มีคำถามจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะอาจารย์ แหวนหลวงพ่อพิษสภาพ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แหวนหลวงพ่อพิษสวยๆมันก็หมื่นกว่าบาทสองหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับแหวนพ่อพิษแต่ถ้าไม่สวยหลักพันนะครับ
อืม หลักพันนะคะ ตามสภาพ
ครับ
ตามสภาพนะคะ
ครับ อืม
อ่ะ ตอนนี้ยังเปิดสายให้พูดคุยกันนะคะ กับอาจารย์รันนะคะ โทรเข้ามาได้นะตอนนี้นะคะ
ครับ
มีเวลาเหลืออยู่
อืม
นะคะ ที่จะพูดคุยกับอาจารย์รันสอบถามกันได้ หรือว่าพิมพ์ข้อมูลมาถามในคอมเมนต์ก็ได้
อืม
เดี๋ยวจะพยายามอ่านให้นะคะ ด้านล่างนี้มีคำถามต่อค่ะอาจารย์
ครับ เหรียญหลวงพ่อกัน
อืม
หลวงปู่ดูเสกนะครับปีศูนย์ห้าอยู่ประมาณเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆนะครับ
วัดอ่า เท่าไหร่คะ อ่า หมื่นต้นๆ
อ่าหมื่นกว่าบาทอ่ะ
คนเล่นกันไหมอาจารย์
หมื่นสองหมื่นประมาณนี้นะครับแล้วแต่บล็อกด้วยอืม
ก็ ดูท่าทางน่าจะเล่นกันนะ
ครับ
อ่า อ่ะ ยังเปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์สอง
อืม
หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ สายยังว่างอยู่
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์รันกันอ่ะสงสัยคำถามอะไรสดๆเลยนะคะ
ครับ
ถามกันได้เลย อ่ะ มีสายต่อไปเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะผมอยากจะถามอาจารย์รันว่า สมเด็จหน้าหนังไฟเผือกเนี่ยมันเป็นของวัดไหน
เออเหมือนจะเป็นปู่นาคนะ
ปูนาคเหรอครับ
หนังเสือใช่ไหม
หนังหนังควายเผือกครับตั้งแต่ครั้งพ่อแม่ผมเลยครับ
อืม
เอออันนี้ไม่แน่ใจเว้ยมีนะมีผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้จริงๆคุณอาลืมจริงๆมีนะครับ
หนังควายเผือก
ครับ
มีมีเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ผมมาตอบให้อาทิตย์หน้า
ครับ ครับครับแล้วก็อ่าอ่าปากน้ำรุ่นสี่นี่มีราคาไหมครับ
จ้า โอ้โหพันเศษเองคุณอาหลักร้อยจนถึงพันเศษ
อ๋อครับครับครับ
นอกจากมีพอสำเภาว่าหมื่นกว่าบาท
อืม
ครับแล้ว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 ไอ้นี่ล่ะไอ้ไอ้อะไรล่ะหลวงปู่ฟั่นรุ่นรุ่นสี่ทอ
ปู่ฟั่นรุ่นสี่ใช่ไหม
ครับ
รุ่นสี่ก็สวยๆก็อยู่ประมาณห้าหกหมื่นนะครับ
อืม
อ๋อครับครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับโอโอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอ่ะ
ครับ
ผมอยากจะรู้แต่ว่าหน้าหนังไฟเผือกเนี่ยมันเป็นวัดไหนผมผมมีตักเก่าแก่เลย
ครับคุ้นอยู่คุ้นอยู่เดี๋ยวผมนึกชื่อหลวงพ่อไม่ออก
อืม
ครับครับครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะมีคำถามจาก
อ่า
เอส เอ็ม เอส ค่ะ พระผงสามเหลี่ยมหลังสิงห์ วัดสามปลื้มค่ะ ปี สองห้าหนึ่งห้า อาจารย์
หนึ่งห้าไม่แพงนะครับพวกวัดสามปลื้มเนี่ยถ้าเป็นพระย้อนยุคเนี่ยหนึ่งสามหนึ่งห้า
อืม
ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเล่นกันหลักร้อยจนถึงพันต้นๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ ยังไม่ถือว่ายังไม่ดังหรือเปล่าเลยว่าราคาเลยไม่ค่อยขึ้นสูงป่ะอาจารย์
อืม
หรือว่าเขาผลิตกันเยอะ
ไม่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 เป็นพระย้อนยุคครับอ่า
สร้างมาเยอะหรือเปล่า อ๋อ เป็นพระย้อนยุค
ใช่แต่ถ้าเป็นเป็นสามปลื้ม
อืม
ก็อยู่หลักหมื่นยุคแรกๆนะอยู่หลักหมื่นจนถึงหมื่นกลางๆหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางนะ
ค่ะ อืมเดี๋ยวคือครั้งต่อไปเนี่ยอาจารย์อย่าลืมนะ เพราะว่าพี่เขาฝากถามหนังอะไรนะ
ครับ
หนังควายเผือกใช่ไหม
อ่ะหนังควายสมเด็จหนังควายมีมีจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้อ่า
เนาะ สมเด็จหนังควายเผือก นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้คุณพี่ถ้าเกิดอ่าไม่เหนือบากกว่าแรงก็เตือนอาจารย์สักนิดนะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ลืม
ครับ
สัปดาห์หน้าเอาเชิญเลยค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ครับผม
สวัสดีครับผมอยากจะถามอาจารย์หน่อยว่าหลวงพ่อหลวงพ่อหน่อยวัดบันแจ้งอะฮะมีหูเชื่อมไหมฮะ
มีครับมีรุ่นสี่ไง
รุ่นไหนฮะ
รุ่นสี่ครับ
แล้วราคาเป็นไงฮะ
อยู่ห้าหกเจ็ดพันนะ
เหรอฮะ
ครับสวยๆก็แปดเก้าพันได้ช่วงนี้
ครับแล้วแล้วที่ที่ที่พันทิพย์อาจารย์ร้านอยู่ชั้นสาม
ครับ
ขึ้นบันไดแล้วอยู่อยู่ข้างทางไหนทางซ้ายขวาฮะ
เอาอย่างนี้เดินเข้าลานจอดรถเลย
นะ
เดินเข้าลานจอดรถนะครับ
ผมไปผมไปรถเมล์ครับผมไม่ได้มีจอดรถรถบางทีไม่ลูกชายไปผมไม่ได้ไปผมไปรถมากผมไปแท็กซี่
อ่ะอย่างนี้พี่เดินเข้ามาในห้างใช่ไหม
ฮะ
ขึ้นมาถึงชั้นสาม
ฮะ
รูจอดรถเนี่ยมันมีทางออกรูเดียว
ครับ
<laughs> พี่เดินมาที่ทางออกลานจอดรถ
ครับ
อ่าบริเวณหน้าลิฟต์เลยตู้สุดท้ายเลยนะครับจะมีรูปสมเด็จ
น่าลิฟมีชื่อร้านไหมฮะ
โน้ตเมืองนนท์
นะฮะ
โน้ตเมืองนนท์
โน้ตเมืองนนท์เหรอฮะ
อ่าอันนั้นตู้ตู้น้องชายผมส่วนร้านผมเนี่ยชื่อร้านว่านแปดทิศ
เหรอ ผมผมนึกผมก็ไปหาชื่อ
ว่านแปดทิศ
พระเครื่องสุวรรณภูมิมันไม่มีเลย
อ๋อจะใช้ชื่อว่าร้านว่านแปดทิศครับ
ค่ะ
เหรอ
อ่าอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางเลย
ร้านอะไรนะฮะร้าน
ว่านแปดทิศ
ร้านว่างเดี๋ยวเดี๋ยวจดจดด้วยนะฮะ
อ่า ว่านแปดทิศ
ค่ะ ว่านแปดทิศ นะ
ว่านแปดทิศนะฮะ
ว่านแปดทิศ ค่ะ
ใช่ครับผม
ผมผมก็ไปหาไอ้สุวรรณภูมิมันไม่มีเลยนะฮะ
อ่าจะอยู่ร้านผมจะอยู่ติดกับร้านพจน์ท่าพระจันทร์เลย
นะฮะ
อ่าอยู่ติดกัน
อ๋อติดกับร้านพจน์เหรอฮะ
อ่าใช่
ครับครับ
อยู่ติดกันเลย
แล้วแล้วที่ว่าอยู่อยู่อยู่หน้าหน้าลิฟต์จอดรถอ่ะ
หน้าหน้าลิฟต์นี่ลานจอดรถนี่เดินเข้าประตูเนี่ยถึงเลยตู้แรกเลย
ตู้แรกเลยนะฮะ
ใช่นะครับ
ชื่อชื่อร้านชื่อตอนนั้นโน้ตเลยนะ
อ่าโนตเมืองนนท์
โน้ตบึงนนท์นะฮะครับครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
อ่า
มีคำถามนะคะจาก เอสเอ็ม
เพราะ
เอส ด้วย อ่ะ
อืมอ้าวถามก่อน
เชิญอ่ะถามก่อนนะ พระสมเด็จ อ่า ควายเผือกอะนะ ควายหรือเปล่าอาจารย์ พระสมเด็จควายเผือกหลวงปู่มน
หลวงปู่มน
วัดคลองสิบสอง
วัดคลองสิบสองอันนี้อันนี้อยู่หลักพันกลางๆนะค่อนข้างมาทางปลายๆ
ค่ะ
ห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันไม่ค่อยแรงอ่าคลองสิบสอง
อ๋อ ค่ะ อาจารย์พูดต่อเลย
นะ จะบอกว่าอะไรนะ <laughs> เอ้าลืมไปเลย
<laughs> สถานที่ที่จะไปเจออาจารย์น่ะ
อ่าปกติผมจะสถิตอยู่ตู้นะครับร้านใหญ่ไม่ค่อยนั่งเพราะร้านใหญ่ลูกน้องมันอยู่
อ่า ค่ะ อ๋อ
นะลูกน้องนั่งอยู่สองสามคน
เอาทางที่ดีจะเจออาจารย์ก็โทรไปหาอาจารย์ก่อนจะดีกว่าไหมล่ะ
ก็โทรไม่ผมก็อยู่ทั้งสองร้านนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่อยู่ลานจอดรถ
ค่ะ
<laughs> ก็จะอยู่ที่ตู้เพราะผมเป็นคนดูดบุหรี่ไงเข้าใจป่ะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ผมไม่ชอบอยู่ในห้างผมดูดบุหรี่ผมก็จะมานั่งคุยเล่นกันลานจอดรถลูกค้ามาผมก็จะเดินเข้าไปหาที่ร้าน
อ่ะ ค่ะ อ่ะ ชิลๆนะอาจารย์
อ่าชิวๆสวัสดีครับ
อ่ะมีสายเข้าเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาเหลือน้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ เอ่อรูปหล่อหลวงพ่อทาปีสามหกนี่เล่นเล่นหากันนะฮะ
ไม่ค่อยเล่นนะครับ
พ่อทาวัดฟันแตกอ่ะ
อ่าไม่ค่อยเล่นครับไม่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 ค่อยมีราคาเท่าไหร่
ไม่ค่อยเล่นหรอ อ๋อแล้วรูปหล่อพ่อเงินออกที่ตะพานหินอ่ะปี
จ้ะ
สองสี่หรือสองแปดนี่ผมไม่แน่ใจตัวหนังสือมันเบอร์เบอร์หน่อยนะที่หลังฐาน
ออกที่ออกออกที่ไหนนะ
อาตะพานหินอ่ะวัดตะพานหิน
ข้างหลังมีออ่างป่ะ
ที่ออ่างอยู่ตรงไหนฮะมันมันมันระบุว่าวัดตะพานหินนะ
อืม
แล้วมีพศติดอยู่มันจะสองสี่สองห้าสองสี่หรือสองห้าสองแปดนี่มาดูตัวมันเบอร์เบอร์หน่อยมาดูไม่แน่ใจ
เออ อ๋อมีมีพศระบุด้วยเหรอ
ค่ะ
ครับมีพศระบุด้วย
ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะเป็นรูปเหมือนใช่ไหมรูปเหมือนปั๊มใช่ไหม
อ่าเป็นอ่ารูปเหมือนรูปหล่อเนี่ยนะ
อ่า
มันมีขี้เบ้าอะไรมองมันมีขี้เบ้าหน้า
ค่ะ อ่ะ
อ๋ออันนั้นไม่แพงครับไม่แพงอยู่อยู่พัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่แพง
เศษๆครับ
โอเค
ครับ
เวลาหมดแล้วนะคะ
อ๋อ โอเคโอเคครับขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะ
มากครับ
ครับผม
คะอ่ะปิดท้ายขออีกคำถามหนึ่งละกัน เร็วๆเลยหลวงปู่หลิวเต่ารุ่นอนุสรณ์แปดเก้าปีค้าขายดีปีสามเจ็ดทองแดง
อืม
ราคาอาจารย์
ทองแดงอยู่หลักพัน
หลักพันนะคะอ่ะ
ครับผม
ครบถ้วนทุกกระบวนการขอบคุณทุกๆคำถามทุกๆแชร์ทุกๆไลน์ด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ
ครับ
กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป เป็นพระอะไรคอยติดตามก็แล้วกันสำหรับวันนี้อาจารย์รันมรดกไทยดิฉันณัฐิชากรกัลปนันท์ลาคุณผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ